ถนนคนเดิน Tha Pae คนเยอะมาก โอ้โห โอ้โห แค่ได้ยินเสียงแบบว่าขยำแคบหมูคือก็คืออร่อยแล้วอะ30 บาทเหรอครับเนี่ย คุ้มมากอะแล้วแบบนี้มะพร้าวให้มันล้นๆแบบนี้เลยอะ อืม อืม อืม
เป็นไส้กรอกยักษ์ไง
อ๋อ แล้วแม่ค้าชอบใหญ่ๆไง
อ้าวแน่นอน
<laughs>
ล้อเล่นค่ะล้อเล่นล้อเล่น
คนเยอะมาก ถนนคนเดิน Tha Pae ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ทุกคน เยอะจริงๆ คือเชียงใหม่มันเป็นเมืองที่มีอะไรให้ทำเยอะไปหมดเลยวันนี้วันอาทิตย์กลางคืนใช่ไหมก็มีถนนคนเดิน Tha Pae อย่างเมื่อวานวันเสาร์ก็จะมีถนนวัวลาย แล้วครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาเดินถนนนี้ เพราะว่าปกติแล้วอะอยู่เชียงใหม่ไม่ถึงวันอาทิตย์ ถนนคนนี้มีแค่วันอาทิตย์จะอยู่ปกติอยู่แค่ศุกร์เสาร์ใช่ไหมแล้วก็อาทิตย์กลับวันนี้ก็ได้เลิกอยู่ถึงวันจันทร์วันอังคารเราก็เลยอ่ะมาเดินกินซะหน่อยนะครับจุดมุ่งหมายของเราวันนี้ก็คือกินถูกไหมตอนนี้ยังไม่เจอร้านของกินเท่าไหร่ มีแต่แบบว่าด้านซ้ายขวามีแต่ร้านขายของวันนี้เราจะเป็นแบบกินครึ่งนึงช้อปปิ้งครึ่งนึงแล้วกันนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนักท่องเที่ยวเป็นหลักเนาะคน local เขาเดินกันไหมอะ
แทบไม่มีภาษาไทยเลยนะ
ไม่ ค่อยเนาะไม่ค่อยเนาะ
A few moments later.
แล้วหน้าเยิ้มขนาดนี้เพราะว่านัทเดินมาแล้วประมาณ 15-20 นาทีได้ตั้งแต่แบบประตู Tha Pae จนถึงตรงเนี้ยเดินมาแล้วประมาณโลครึ่งอ่ะ1 โลกับอีก400 เมตรอ่ะแล้วแบบว่ามันเป็นตลาดที่แบบยาวมากคือมันแบบมันยาวจริงๆเดินมาแล้วก็รู้สึกว่าของกินอ่ะมันแบบกระจัดกระจายแล้วเราก็มาเอ๊ะกับร้านนี้หมี่ยำสูตรคุณแม่ทาพ.ศ. 2546แล้วคุณแม่ทาคือใครครับ
คุณแม่ของพี่
อ๋อก็คือคุณแม่ของพี่คือขายมาก่อนอันนี้
ใช่ใช่ค่ะแล้วพี่ก็ต่อ
2546แสดงว่าขายมาแล้ว
20
20 กว่าปีอ๋อคุณแม่ยังขายอยู่ไหมฮะ
คุณแม่ยังอยู่ค่ะ
คุณแม่ยังอยู่คือข
ก็ทำอันนี้ค่ะทำอุปกรณ์ให้
ายที่นี่คือประจำเลยไหมครับหมี่ยำมันคือยำอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ มันคือเส้นหมี่มีถั่วงอกมีผักชีมีน้ำมะนาวสดน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลสูตรเด็ดก็คืออยู่ตรงนี้
อันนี้คืออะไรฮะ
น้ำพริกสูตร
ทีเด็ดเลยใช่ไหมฮะมาดูเผ็ดมันเผ็ดใช่ไหม
ใช่แล้ว ไม่เผ็ดเลย
ได้จัดไปเลยเอาไซส์ใหญ่สุดเลยครับ
ได้ครับผม
โอ้โห
ทำนั้นนะคะ
อุ้ย อุ้ยโอ้โหแค่ได้ยินเสียงแบบว่าขยำแคบหมูคือก็คืออร่อยแล้วอะ จริง ว้าว สุด
ฉ่ำๆเลยจ้า
ๆราคามันจะมี30 40 50อันนี้เป็นไซส์ใหญ่สุด50 บาทดูดีมากมา เอาแคบหมูก่อน โอ้มันหิวมันหิว กรอบดี ลองคีบกับเส้นหมี่ขึ้นมา โอ้โห ดูดีมาก เฮ้ยไม่เผ็ดเลยอ่ะมันแบบเปรี้ยวๆหอมๆมากกว่าเดี๋ยวลองกินพร้อมกัน อืม อืม รสชาติอ่ะมันจะแบบ local เลยนะมันไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเยอะเพราะมันก็มีแค่น้ำพริกมะนาวน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยได้รสชาติของพวกวัตถุดิบเต็มที่แต่คิดว่าจุดเด่นเลยคือเอาแคบหมูมาใส่กับบะหมี่ อร่อยมากเลยครับ ถ้าเกิดว่าผมอยากได้ของกินอร่อยอร่อยต้องไปทางไหนอีกอะ
ตรงไปถึงสี่แยกอีกประมาณ500 เมตร อยู่ขวามือพระ
ไม่ต้องเลี้ยวอะไรเลยตรงอย่างเดียวฝั่งนี้มีอะไรกินไหมฮะ
ฝั่งนี้เหรอคะฝั่งนี้มี ขนมจีบ
ขนมจีบ
ฝั่งนี้ค่ะอยู่ซ้ายมือนะคะ กับกระเพาะปลา
อ๋อ ได้ขายดีนะคร
ขอบคุณนะคะขอบคุณครับ
ับ ครับครับ เข้าสู่ช่วงที่2ช่วงกลางคลิปแล้ว <laughs> แต่ยังไม่ถึงไหนเลยยังไม่ได้ร้านที่2เลยตรงเนี้ยมันอยู่ระหว่างวัดชัยพระเกียรติแล้วก็วัดทุ่งยูเราเดินมามันเป็นเวิร์กที่แบบดูมีของกินที่แบบว่าใหญ่ ก็เลยเดี๋ยวเราจะ explore แถวนี้กินดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะลด standard แล้วตอนแรกเราพยายามหาร้านที่มันแบบมันดูน่ากินดูอร่อยดูทอดสดอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราลดลงมาหน่อยแล้วก็แบบเลือกกินสิ่งที่แบบว่าอันนี้ก็น่าลองนะก็น่าลองนะเดี๋ยวไปกินลูกชิ้นทอดก่อนเมื่อกี้เห็นแบบดูดี นี่ อันนี้ดูอร่อยดูกรอบ โอ้ร้อนๆแบบควันขึ้นเลยดูดิ ก็ได้โอ้ กินแบบไม่กินอะไรมากก็อร่อยดีนะกินแบบไม่คิดอะไรมาก น้ำจิ้มกินไปก็เพลินๆดีนะน้ำจิ้มเขาอร่อย เพลิน ไหนลองคนละคำ ลอง
มันก็โอเคมันก็เพลินๆไง
สีแดงอร่อย
สีแดงคือเหมือนไอ้นี่ป่ะ
คือถามว่ามันอร่อยเพราะมันทอดร้อนๆ อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องน้ำส้มเนาะ ขอบคุณค่ะแล้วร้านนี้อร่อยเปล่ามะพร้าวอร่อยเปล่า
อร่อย
<laughs> เอามะพร้าวด้วยแล้วกันมะพร้าวปั่นระหว่างปั่นเราก็ชิมอันนี้ดู อุ้ยน้ำส้มดีมาก อร่อยอ่ะ เปรี้ยวหวานไม่เปรี้ยวไปไม่หวานไปอ๋อ
ค่ะ
คนละเรื่องคนละเรื่องหวานน้อยหวานน้อยเอาหวานน้อย พอแล้ว อันนี้ก็มะพร้าวสดๆมาใส่ในนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ยังมีผสมนิดนึงเพราะว่าบางคนเขากินเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ปั่นมันก็ต้องมีเพราะว่ามันจะจืดไป
เขาผสม อ๋อ มันจะจืดใช่ไหมเข้าใจได้เข้าใจได้แต่ว่าแม่ค้าก็จริงใจไงแบบไม่เพียวเขาก็บอกว่าไม่เพียวดี
ใช่ค่ะ
ว้าวลองน้ำมะพร้าวบ้างแก้วละ30 บาทเท่ากัน แบบ สดชื่นอ่ะ ดีทั้งคู่ อันเนี้ยน่าจะเป็นร้านที่คุณแม่ขายหมี่ที่เขาพูดถึงขนมจีบเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรฮะ
ต้อมครับ
คุณตั้มขายมานานนะครับร้านนี้
จริงๆขายมา20 ปี
20 ปี
ที่เนี่ย
โอ้
ตั้งแต่ถนนคนเดินเปิด
โอ้จริงเหรอครับ
ครับ
โอ้เป็นร้านแบบเก่าแก่ดั้งเดิมคือถนนคนเดินนี้เพิ่งมีมา20 กว่าปีเหรอครับ
20
อ๋อโอเค
ประมาณ20 ปี
อะไรขายดีกว่าฮะระหว่างกระเพาะปลากับขนมจีบ
ปกติขายกระเพาะปลาอย่างเดียวแต่เนี้ยขนมจีบมาเสริม
อ๋ออ่ะ
มาช่วยกัน
งั้นเราเอาอย่างละหนึ่งแล้วกันครับ คนๆก่อน อืม อืม รสชาติดีนะเนี่ย พวกเครื่องอะไรอย่างเงี้ยถ้าเยอะแล้วก็รสชาติดีคือมันราคาแบบ40 บาทอะแล้วก็ราคาดีมาก อันนี้ขนมจีบ5 ลูก 20ก็คือลูกละ4 บาท อืม เออ ร้อนๆอร่อยอร่อย อืม อร่อยมากครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเนื้อหมูซอสดีมีกระเทียมเจียว อันนี้คืออะไรอ่ะคุณแม่
ข้าวปลูกจ้ะ
ข้าวปุก
ข้าวปลูกข้าวหนุกงาจ้า
ข้าวปุกข้าวหนุกงาเหรอฮะมันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นข้าวเหนียวดำกับข้าวกล้องลูก
ข้าวเหนียวดำกับข้าวกล้อง
จ้า
แล้วข้าวหนุกกับข้าวปุกเหมือนกันไหมฮะ
ข้าวปลูกอันเดียวกันแน่ๆขอเรียกข้าวปลูกก็ได้ข้าวหนุกงาก็ได้
อ๋อคือมีเมนูเดียวเลย
จ้าจ้า
นี่ใส่อะไรครับเนี่ย
งาขี้ม้อนเจ้า
งาขี้ม้อนแล้วก็น้ำตาลทรายแดงเหรอครับ
ตาลอ้อยเจ้า
โอ้เดี๋ยวเอาวันหนึ่งครับ
จะอร่อยนะคะ
อร่อยเหรออันนี้เป็นขนมโบราณของนี่เหรอครับ
โบราณเนี่ยดูคนก็รู้นั่นโบราณ
<laughs> อันนี้เพิ่งผมเดินมาทั้งตลาดเห็นร้านนี้ร้านขายร้านเดียวเลยอ่ะ
เรื่องราวเดียวนะคะ
เออ คุณแม่ขายมานานยังครับเนี่ยกี่ปีละ
ตั้งแต่ถนนคนเดินเปิดอะนะเจ้า
อ๋อ 20 กว่าปี
20 กว่าปีละ
คิดสูตรเองเลยเหรอครับ
สูตรเองค่ะ เรามีงาไม่รู้จะทำอะไรก็จะทำแบบนี้อะเจ้า
โอ้
แต่ก็ทำแบบนี้เนาะ
ขอบคุณเจ้า
ลองกินดูกันนะเจ้า
ให้เดานะให้เดาก่อนกินมันมีความแบบหวานแล้วก็ feel เหมือนกับว่ากินข้าวเหนียวที่มีน้ำตาลอ้อยอะไรอย่างเงี้ย
ข้าวปูข้าวหนุกงาจ้า อร่อยนะจ้า
อืม อืม texture ข้างนอกมันกรอบแบบเบาๆข้างในมันหนึบของแป้งอ่ะแล้วมันก็หวานหวานอ้อยหวานน้ำตาลอ้อยมันมีความกรุบๆของงาหอมงาอยู่นิดนึง อืมแปลกดีแต่อร่อย ร้านต่อไปในศูนย์อาหารคือร้านนี้ รู้ไหมว่าขายอะไร
อะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ว่าต่อไว้ก่อน เห็นคนเยอะดี
ไปดูมาแล้วไปดูมาแล้ว
เป็นไรเป็นไร
มันคือไส้กรอกไซส์
ยังไงนะ
คิดไม่ดีเลยนะไส้กรอกไส้นี้
จักรวาลหน้าหนาววะเนี่ย
ติดเลยอีกแล้ว สวัสดีครับ โอ้โห ดูขายดีมากเลยคุณแม่
ค่ะ
มันคือไส้กรอกอีสานเหรอ
เป็นไส้กรอกภาคกลาง
อ๋อไส้กรอกภาคกลาง ทำไมมันต้องไซส์ใหญ่ขนาดนี้ฮะ
แหมมันต้องเป็นไซส์เป็นไส้กรอกยักษ์ไงสมชื่อใช่ไหม
อ๋อแล้วแม่ค้าชอบใหญ่ๆอะ
อ้าวแน่นอน ล้อเล่นค่ะล้อเล่นล้อเล่น
เอาเลยอันไหนอร่อยกว่าครับ
มันขายดีทุกรสชาติเลยแล้วแต่ว่าวันไหนอ่ะลูกค้า
อ่ะ
ที่ชอบแบบไหนจะออกมา
งั้นอย่างละหนึ่งแล้วกัน เปรี้ยวหนึ่งเผ็ดหนึ่งแต่ดูไม้ที่เขาขายดิ
จัดไป
วันหนึ่งนี่เกือบกี่ร้อยไม้ครับเนี่ย
ประมาณ700-800ค่ะ
โอ้โห เยอะนะ จะร้อยไปร้อยไม้ ขอบคุณคร
ค่ะ
ั
เรียบร้อยนะคะ
บเดี๋ยวเอาสแกนให้นะ มา ได้แล้ว ไม้ละ25 2ไม้50มาลองกัน เดี๋ยวเราลองแบบเปรี้ยวก่อน นี่ อืม อร่อยนะ คือมันจะมีความเปรี้ยวของแหนมเบาๆ แล้วก็ ไส้เยอะดี อร่อยอ่ะ ขอผักหน่อย อืม เฮ้ย กินกับพริกอร่อยมากขึ้นอ่ะ มันเพิ่มความเผ็ด เฮ้ย อร่อย มีพริกแล้วอร่อยคูณสอง แบบเผ็ดเหมือนมันจะแบบร้อนๆเลยอะมีควันเลยดูเนี่ย อืม แบบเผ็ดอร่อยมาก ดีอ่ะ ดีอ่ะ มาลองได้ทุกคนอยู่ในศูนย์อาหารเป็นร้านที่แบบเนี่ยคิวไปถึงนู่นอ่ะ เยอะมาก อันนี้ประทับใจประทับใจทุกคน ร้านข้างๆไส้กรอกนะฮะ เราเจอขนมครกนี่ เดี๋ยว เอา6คู่ผสมกันได้ไหมครับ
ได้
เอาผสมกันแล้วกันครับ30 บาทเหรอครับเนี่ย คุ้มมากอ่ะ โอ้โห30 บาท ไอ้ไส้กรอกเมื่อกี้อันละ25 บาท ก็คือมาที่นี่อิ่มคุ้มในราคาแบบ25บวก30 55 บาท มา เฮ้ย ดี อร่อยฮะ ตอนแรกมันดูบางๆ ดูแบบกะทิแบบไม่นัว แต่กินเข้าไปแล้วแบบโอ้ออกมาเลยอ่ะ หวานนัวออกมาเลย แล้วแบบนี่มะพร้าวให้มันล้นๆแบบนี้เลยอ่ะ ชอบ ลองดูข้าวโพดบ้าง เป็นขนมครก แป้งบางกรอบ หวานน้อยด้วย อร่อยครับ ร้านสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ก็คือมาม่าฟ้าธานี เขาเปิดตั้งแต่ปีพศ 2526 ลบ 2567 ก็อยู่ที่ 41 ปีนะทุกคน คือร้านนี้จะเป็นร้านที่ feel แบบ local มาก ค่อนข้าง local คือขายมาม่าเราก็จะมีเครื่องหลายแบบเลยมีแบบใส่ไข่ปลาหมึกหมูสับลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูต่อเนี่ยดูเครื่องมาม่าอันนี้จะเป็นวัตถุดิบพวกแบบปลาหมึกลูกชิ้นหมูสับอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ทำมาสดๆมีมาม่ากี่แบบครับที่นี่
สองค่ะ มีมาม่าต้มยำกับมาม่าหมูสับ
อ๋อ อร่อยทั้งคู่เลยไหมฮะ
อร่อยทั้งคู่เลยค่ะ
ก็คือใช้เครื่องมาม่าอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ความขายดีของร้านนี้ก็คือนี่ยกลังกี่ลังอ่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
อันนี้คือตั้งแต่บ่าย 3แล้วคุณแม่11ลังแล้วลังละแบบกี่ห่อ30ห่อ11คูณ30ก็330รวมนี่อีกอ่ะ ก็วันหนึ่งประมาณ500ห่อได้อ่ะ โอ้ แค่ได้กลิ่น แค่ได้เห็นเส้นมาม่าก็ใจฟูแล้วทุกคน นี่ให้ดูเครื่องมีอะไรบ้าง มีลูกชิ้น มีหมูสับ มีปลาหมึกนะฮะ แล้วก็มีไข่ อันนี้คือธรรมดานะ 45 บาท เดี๋ยวตักเส้นขึ้นมาให้ดูแบบยั่วๆทุกคน ตายไปเลยใครดูตอนนี้นะ เดี๋ยวเราขอชิมน้ำซุปก่อนเลย ดีมาก Made my day เลย อันนี้กินแล้วคือแบบฝันดีแน่นอน มันแบบมาม่ารสชาติต้มยำกุ้งแล้วมันเพิ่มพริกของเขาอันเนี้ย เป็นพริกที่ทางร้านเขาทำเอง อันเนี้ยถ้าใครชอบเผ็ดๆนะใส่ไปเลย เขาบอกว่าอันเนี้ยเผ็ดมาก มึงระวังเสื้อกระเด็น นี่มา ต้มเส้นมาดีมาก ไม่เละ ลองเครื่องดีกว่าเนี่ยหมูสับ โอ้ หมูสับหอมเครื่องมาก เขาหมักมาแล้วหอมหอมพริกไทย แล้วก็เครื่องเทศอ่ะดี นี่เขามีขายนี่ด้วยอ่ะ หมูกระจก มันจะเป็นยังไงวะ ไม่เคยเลยอ่ะ ไม่เคยเอาแคบหมูใส่มาม่า มาลองกันมาลองกัน
แต่สาหร่ายแบบแปลกกว่าเขาบอกว่าใส่ด้วยกันแล้วอร่อย
จริงเหรอ
เออ
อ่ะมา
คือกินกับมาม่าอร่อยมาก
ใครบอกนี่ใครบอก คนขายเหรอ
เจ้าของร้าน
กินด้วยกันเลยเหรอ
เหมือนราเมงอะไรอย่างงี้ป่ะ
อย่างนี้เลยเหรอ อย่างนี้เหรอ แล้วกินยังไงคือทุบๆเหรอ โอ้ยมันกรอบมากเลยอ่ะ สาหร่ายเอยแคบหมูเอย เอ้ยหมูกระจกเอย มันจะหวานขึ้น มันคือรวมความอร่อยอ่ะ เมื่อกี้ มาลองลูกชิ้นบ้าง ลูกชิ้นก็ดีวัตถุดิบเขาดีนะเนี่ยอร่อย
เหงื่อท่วมมาก
เหงื่อท่วมอันนี้มันจะเป็นรสหมูสับแต่ว่า ความเผ็ดอ่ะมันมาจากอันนี้ ว้าว อันนี้ก็อร่อยคือถ้าใครชอบกินแบบมาม่าหมูสับอะแบบว่า feel แบบไม่เผ็ดมากก็อันนี้อันนี้ก็จะเป็นแบบต้มยำกุ้งคือคนละ feel อร่อยทั้งคู่ โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบคลิป เพียงเท่านี้นะครับสำหรับตลาดที่ Tha Pae เนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นตลาดเป็นมันจะมีของกินที่ค่อนข้างเยอะแหละจุ๊บจิ๊บมีแบบศูนย์อาหารมีร้านแปลกๆที่นั้นไม่เคยกินอ่ะอย่างไอขนม
งาปุก ข้าวเหนียว
บูหงาเหรอไม่ใช่บูหงางามบุก
งาปุก เอ้ยเหนียวปุกเอ้ย
ขนมที่คุณป้าเขาขายอ่ะ ปุกงาขนมปุกงาแล้วก็ไอบะหมี่อ่ะหมี่ยำร้านแรกก็ดี
ปุกงา
แล้วก็ไอไส้กรอกยักษ์อ่ะก็ดีนะ not bad เลยอ่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วยขนมครกอันนั้นอ่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่นายคิดว่าที่ตลาดนั้นอ่ะมอบให้ก็คือเรื่องของพวกของจุกจิกของที่ระลึกของเสื้อผ้าของสะสมมีงาน art งานอะไรอย่างเงี้ยมัน feel แบบว่าไปเดินเล่นแบบ joy ๆอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องไม่ตั้งใจไปแบบกินขนาดนั้นอะไปกินบวกกับแบบเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บใช่ปะเราก็มาหาของกินอร่อยๆเพิ่มเติมจากตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน
ต้องใช้เวลากับมันหน่อยเพราะว่ามันใหญ่
ใช่ใช้เวลากับมันหน่อยน้องๆบอกว่าชอบแบบของจุกจิกกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ต้องไปเดินเลือก
เห็นว่าจะกลับไปเดินด้วยนี่ใช่ไหม
ไปอีกรอบหนึ่ง
โอเคใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กันให้ด้วยนะครับขึ้นไว้ให้ อยาก 500,000 แล้วแต่ในตอนนี้ 300,000 รู้สึก 370,000 นะถ้าเกิดคลิปนี้ลงหน้า 370,000 ก็อีก 30,000 ก็ 400,000 ทุกคน บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า ตลาดเช้า